ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hero Spotlight ของ Ultimate Etranzi หรือ Sheena S ปืนใหญ่ทำลายล้าง ผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้อาวุธ สกิลหนึ่งของ Ultimate Etranzi คือ Void Annihilation ยิง Annihilation Cannon สร้างความเสียหายต่อศัตรูในวงกว้าง เป็นเวลา ห้า วินาที อีกทั้งยังสร้างความเสียหายเพิ่มเติมภายในศูนย์กลางการยิง สกิลที่ สอง ของ Ultimate Etranzi คือ Shield of the Void Ultimate Etranzi พุ่งไปยังทิศทางที่กำหนด และเพิ่มชั้นของโล่ป้องกันตามเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สกิลติดตัวที่ หนึ่ง คือ Annihilation Awaken พลังงานของ Ultimate Etranzi จะฟื้นฟูเองตลอดเวลา และถ้าหากใช้ Assault Rifle หรือ Machine Gun จะเพิ่ม damage ของ Annihilation Cannon ให้มากขึ้น สกิลติดตัวที่ สอง คือ Void Instant หลังจากใช้สกิล Void Annihilation พลังงานทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น ทำให้สามารถใช้ Shield of the Void ได้อีกหนึ่งครั้ง สกิลติดตัวที่ สาม คือ Artillery Adjudication เพิ่มความเสียหายอาวุธ สี่เปอร์เซ็นต์เมื่อสวมใส่อาวุธประเภท Cannon สามารถปล่อย Artillery Adjudication เพิ่มเติมภายใน สอง วินาทีหลังจากใช้สกิล Shield of the Void สกิลติดตัวนี้จะปล่อยระเบิดติดตาม เจ็ด อัน ทำ damage และติด slow สกิลติดตัวที่ สี่ คือ Void Device เพิ่มความเสียหายอาวุธ สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อใช้อาวุธประเภท Sniper Rifle หรือ Crossbow กระสุนนัดถัดไปภายใน ห้า วินาทีหลังจากใช้สกิล Shield of the Void จะสร้างความเสียหายอย่างมากเมื่อสวมใส่อาวุธประเภท Hover เมื่อใช้ Shield of the Void จะเติมกระสุนของ Clover และทำให้เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น สกิลติดตัวที่ ห้า ของ Ultimate Etranzi คือ Nether Armor เพิ่มความเสียหาย สี่เปอร์เซ็นต์ให้กับอาวุธที่ใช้ และสร้างความเสียหายต่อเกราะศัตรูได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Ultimate Etranzi ฮีโร่สาวคนใหม่ พัฒนามาพร้อมกับสกิลปืนใหญ่ทำลายล้าง ที่สามารถจัดการกับศัตรูได้ทั้งระยะใกล้และไกลด้วย damage เกินต้านทาน อาวุธทุกประเภทจะแข็งแกร่งขึ้น เมื่อเธอหยิบมันขึ้นมา กำแพงหรือสิ่งกีดขวางก็ไม่อาจหยุดเธอได้
อย่าลืมกดไลค์ที่ Facebook ของ Garena Contra Returns เพื่อติดตามข่าวสารก่อนใคร จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆกันนะครับ